สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง FANG STORY อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฟางจะพาทุกคนไปดาวน์โหลดฟอนต์ฟรีนะคะ ทั้งฟอนต์ภาษาไทยและฟอนต์ภาษาอังกฤษ ให้ตัวหนังสือของเรามีลูกเล่นขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ไปชมกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ ฟางแนะนำให้ใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่าฟอนต์ที่ช่องค้นหาได้เลยค่ะ ให้กดด้านบนสุดนะคะที่เขียนว่า font dot com ค่ะ เข้ามาเราจะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมีเยอะมากเลยค่ะ ให้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราชอบฟอนต์ตัวหนังสือแบบไหนนะคะ จะมีหลายหน้ามากเลยค่ะ ด้านล่างให้เรากดเลือกได้ค่ะ ส่วนตัวฟางจะลองดาวน์โหลดฟอนต์นี้ให้ดูนะคะ ฟางจะดาวน์โหลดฟอนต์ Happy นะคะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาล่างสุดจะเจอคำว่าดาวน์โหลดค่ะ สังเกตด้านล่างนะคะ จะมีขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดดาวน์โหลดอีกครั้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไวมาก จากนั้นกดคำว่าเปิดในค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดใช้นะคะ ให้เลื่อนไปคำว่าเพิ่มเติมค่ะ จากนั้นเราก็จะเจอแอปต่างๆ มากมายอยู่ด้านล่างนะคะ ให้เรากดได้เลยค่ะแต่อันนี้ฟางเคยดาวน์โหลดแล้วนะ ฟางเคยดาวน์โหลดแล้วแอปของฟางก็จะมาขึ้นตรงนี้เลย ส่วนตัวฟางใช้แอปนี้แต่งเป็นประจำนะคะ ก็จะกดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นทำการติดตั้งค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ดาวน์โหลดฟอนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาลองพิมพ์กันนะคะคำว่าอะไรดี วิธีการโหลดฟอนต์ละกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวหนังสือธรรมดานะคะ ฟางจะลองกดเลือกเป็นฟอนต์ที่ฟางโหลดมานะคะ กดคำว่าฟอนต์ได้เลยค่ะ จากนั้นด้านล่างกดคำว่า my font ค่ะ ก็จะเจออันนี้คือฟอนต์ที่ฟางเคยดาวน์โหลดไว้นะคะ คือดาวน์โหลดไว้เยอะมาก เมื่อกี้เราดาวน์โหลดฟอนต์ที่ชื่อว่า Happy ลองกดดูค่ะ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ละค่ะ คือดูมีลูกเล่นน่ามองแล้วก็น่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เราก็สามารถโหลดมาใช้กันได้แล้วนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ภาษาอังกฤษก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะ วิธีการทำง่ายมากเลย ทุกคนลองไปโหลดมาใช้กันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ